Monster เก้าสามเจ็ด SP ตัวพิเศษที่มาพร้อมของแต่ง Ducati Performance ติดตั้งชิลด์กันลมหน้า พร้อมด้วยโลโก้ Ducati Corse ชุดกันสะบัดมาพร้อมกับตัวรถ ชุดครอบท้ายโลโก้ Ducati หรือเบาะคนซ้อนสีแดง โหมดการขับขี่ที่ปรับปรุงมาใหม่ มีให้เลือกได้ สาม โหมด จะมีโหมดสปอร์ต โหมด Road แล้วก็โหมด Wet ท่อ Termignoni Slip-On ปลายคาร์บอน ติดตั้งมาให้พร้อมจากโรงงาน มาดูส่วนของช่วงล่างจะใช้เป็นโช้คหน้าหลังของ Öhlins พร้อมด้วยปั๊มเบรกล่าง Brembo Stylema ด้านบนจะเป็นปั๊มเบรก Brembo และเป็นมือคลัตช์ Brembo เรามาดูความสูงตัวรถ รถรุ่นนี้จะสูงอยู่ที่ แปดร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับผม อันนี้ผมสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขาก็จะลงได้เต็มสองขาแบบนี้นะครับผม ถังน้ำมันจะมีความจุ สิบสี่ ลิตร รถรุ่นนี้จะใช้เป็นแบตลิเธียมไอออน ราคารถรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับผม พร้อมด้วยบริการหลังการขาย เช่น การจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศ ตัวรถ warranty สาม ปีไม่จำกัดระยะทาง พร้อมด้วยรถช่วยเหลือฉุกเฉิน สาม ปี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากกดติดตามหรือติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี บี โอ เอ็กซ์ หกสิบสาม ขอบคุณครับ